โอเคนะครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับใน Channel KidJaPhak เนาะก็หลายๆคนก็น่าจะเปิดไปแล้วเนาะสำหรับเอ่อแพ็กเกจหรือว่าแลกเชลนั่นเองก็แลกเชลแล้วก็ได้ไอเทมมาครั้งนี้ก็แลกแค่ห้าสิบบาทนะก็ได้มาแล้วก็เป็นปี LP เนาะปีที่เพิ่งเข้ามาใหม่นั่นเองได้เป็น top สองร้อยสามใบนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาสักสอง ไอ ดี กันแล้วกันก็อันนี้เป็น ไอ ดี จากทางบ้านเนาะ ไอ ดี แรก ไอ ดี ที่สองก็เป็น ไอ ดี ผมเองแหละโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่ ไอ ดี แรกไปโอเคเท่าที่ผมดูมาก็มีคนได้เป็น ร้อย เอ็ม ก็มีนะครับผมแล้วก็แล้วก็มีแบบได้ไม่ถึง สิบ เอ็ม ก็มีแบบสามใบรวมกันยังไม่ถึง สิบ เอ็ม อะไรอย่างงี้นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันมาเช็คราคาโอ้ยโรนัลโด ห้าร้อย เอ็ม เลยวะโอ้ยอย่างงี้ต้องลองขอสลับสับเปลี่ยนเล็กน้อยนะขอแบบเป็นทริคเล็กน้อยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแบบเอาแบบรัวๆไปเลยนะรัวๆเลยแล้วกันขอให้แสงม่วงมาโอ้โหแดนนี่โรสโอ้โห เก้าแสน โอ้โหเบนเดอร์โอ้ยนี่ใครวะเนี่ย เก้าแสน มาครับผมก็เดี๋ยวมาถึง ไอ ดี ของผมบ้างนะในรอบนี้โอเคเดี๋ยวเราไปรับกันเลยเนาะก็หลังจากครั้งแรกเนาะใน ไอ ดี แรกที่แลก ไอ ดี จากทางบ้านนะโอ้โหได้ยังไม่ถึง สิบ เอ็ม เลยด้วยซ้ำมั้งก็หวังว่า ไอ ดี ของผมนั้นแม่งจะดวงดีนะโอเคขอเหมือนเดิมฮะทริคทางใจโอเคนะครับผมก็ครบละโรนัลโดอยู่ประมาณห้าร้อย เอ็ม เลยนะได้มานี่ยุ่งเลยโหลึกเหมือนกันนี่โรนัลโดประมาณนี้ครับผมเปิดเลยโอ้สามล้านบูโน่ขอสิบล้านหน่อยโอ้โหโอ้โหทำไมคนอื่นเขาก็ได้กันบูมบูมบูมเกิดอะไรขึ้นฮะกับ ไอ ดี ของเราโอ้โหเอาเป็นว่าก็จบคลิปเลยแล้วกันนะครับผมถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยเนาะแล้วก็ถ้าใครอยากจะให้ผมเปิดแพ็คแลกเชลอะไรก็ inbox เข้ามาที่เพจได้เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิปครับผมโอเคบายเข้าใจ